สวัสดีค่ะ สาวๆ คนไหนคะอยากจะเริ่มต้นปั่นจักรยานบ้างคะอยากจะออกทริปกับพี่ๆเขาบ้างแต่เลือกไม่ถูก ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนค่ะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ Let's GO Bike พัฒนาการ ห้าสิบสาม ค่ะ ร้านนี้เปิดนะคะเก้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มหยุดทุกวันจันทร์นะคะ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์เนาะใครที่สนใจจักรยานสำหรับสาวๆ ก็แวะมาได้นะคะที่นี่เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะว่าเขามีรุ่นที่อยากจะแนะนำไหมค่ะสำหรับนะคะร้าน Let's GO Bike นะคะก็อยากจะแนะนำจักรยานสำหรับผู้หญิง เป็นยี่ห้อ Liv นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Evil นะคะ ก็สีสันสวยงาม เป็นสีม่วงประกายแบบมุกๆนิดนึงเหมาะสำหรับสาวๆนะคะ ที่อยากมีความหวานแต่ว่าอยากจะเท่นิดนึง เพราะว่าเป็นสีม่วงเข้มๆหน่อยนะคะ รุ่นนี้ค่ะเป็น rare item เลยก็ว่าได้ ซึ่งหายากมากๆนะ ใครสนใจก็มาได้ที่ Let's GO Bike นะคะ ตัวต่อไปที่อยากจะแนะนำคือรุ่นแรงมานะคะ รุ่นนี้จะสีสันนะค่อนข้างสวยมากๆนิดนึง เพราะว่ามันจะเหลือบๆนะคะ เวลาโดนแสงอะไรเงี้ยก็จะสวยขึ้นเนาะ ตัวนี้ค่ะก็เป็นรุ่นที่หายากเหมือนกัน ที่อยากจะแนะนำเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเหลือน้อยแล้วนะคะสำหรับร้านที่ขายเนาะแนะนำให้มา Let's GO Bike นะคะ แล้วก็สาวๆนะคะ เข้ามาปุ๊บมีคำถามอยากจะถามนะคะ เป็นคนที่เริ่มต้นจะปั่นเนาะก็สามารถสอบถามพี่พนักงานนะคะ พี่เจ้าของร้านได้เลยนะคะ ใครที่สนใจจักรยานสามารถมาได้ค่ะที่ร้าน Let's GO Bike เนาะปิดทุกวันจันทร์นะวันจันทร์อย่ามานะคะ เปิดเก้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มก็แวะมาได้นะคะที่พัฒนาการ ห้าสิบสาม หลังจากที่พูดไปโดยรวมแล้วนะคะ ที่นี่ก็มีทั้งจักรยานเสือหมอบเสือภูเขานะคะ แล้วก็นี่เลยใครที่อยากจะสนใจเป็นในส่วนของ City Bike นะคะ จักรยานพับได้ตอบโจทย์ค่ะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมือง ต้องการจักรยานที่พับนะคะ แล้วก็เคลื่อนย้ายสะดวกปั่นได้ทุกที่นะคะ ก็แนะนำให้มาร้าน Let's GO Bike เหมือนกัน เพราะว่าที่นี่เขามีจำหน่ายด้วยนะคะสำหรับร้าน Let's GO Bike นะคะ นอกจากจะขายจักรยานแล้วขาย accessory แล้ว ด้านในก็จะเป็นบริการ service นะคะ ซ่อมประกอบอัปเกรด แล้วก็ล้างแบบ full service นั่นเองค่ะ และในส่วนของ accessory นะคะ ด้านข้างเลยก็จะเป็นหมวกเป็นเบาะตัวน้ำยาเช็ดล้างนะคะแล้วก็จะเป็นล้อด้านบนนะคะ ค่ะแล้วที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับนักปั่นนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ Brighton คอมพิวเตอร์หรือว่าไมล์จักรยานวัดระยะทางนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจอยู่นะคะที่ยังไม่มีก็ดี <laughs> ก็มาซื้อก็ได้นะคะที่ Let's GO Bike พัฒนาการ ห้าสิบสาม อย่าลืมมานะคะ